สวัสดีค่ะ สวัสดี FC มนิสา แก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันอยู่สวนคือเก่าพี่น้องจ๋า ลงมาห่อมักสีดา ลงมาห่อฝรั่งให้คุณยาย ก็เลยพาชมสวนก่อนค่ะ ต้นทุเรียนพี่น้องจ๋า เบิ่งต้นทุเรียนคุณยายเนี่ย ต้นทุเรียนคุณยายแตกใบดีดีคัก แตกใบคักแท้ ต้นทุเรียนคุณยายใหญ่แล้วนะคะ ปี 2 ปีพี่น้องจ๋า ทุเรียนต้นเบ้อเร่อเลย หลายต้นอยู่ได้พี่น้องจ๋า ต้นนี้หันใหญ่กว่าหมู่ เป็นเอื้อยหมู่ เก็บบรรยากาศตอนแลงๆ พี่น้องจ๋า ลงมาห่อฝรั่งให้คุณยาย อุปกรณ์ห่อฝรั่งพี่น้องจ๋า อุปกรณ์ห่อฝรั่ง อุปกรณ์ห่อฝรั่งมีลูกแม็ก มีกระดาษ มีถุงพลาสติก อันนี้อีกต้นหนึ่งนี่ทุเรียน ทุเรียนคุณยาย อ้อมสระหนึ่งเลยพี่น้องจ๋า ทั้งทุเรียน ทั้งเงาะ ทั้งฝรั่ง มีแต่ผลไม้ อัน ผลไม้ใหญ่สระนี่ฮะ มีแต่ผลไม้ใหญ่ๆ เงาะ ทุเรียน มังคุด แล้วก็ฝรั่ง แล้วก็พุทรา ทางนู้น ไปทางนู้นจะมีผัก แล้วก็มีพืชเล็กๆ พุทรานมสดค่ะ พุทรานมสด อ๋อ บ่ได้มาห่อถุงไว้ ห่อถุงไว้ก็ยังบ่แล้วเลยได้นี่ฮะ อ๋อ สิได้ห่อถุงได้นี่ พุทรานมสดคุณยายเนี่ย พุทราสามรสก็มีพี่น้องจ๋า สามรส พุทรานมสด อึ๊บ ค่ะ นี่ พุทรานมสด พี่น้องจ๋า เดี๋ยวจะห่อถุงไว้ บ่ห่อถุงไว้แมงมันสิเข้า พุทรานมสดค่ะ เดี๋ยวก็ได้กินแล้วพี่น้องจ๋า อีกประมาณครึ่งเดือน อีกประมาณครึ่งเดือนค่ะ เอา เอา เด็กที่ไหนนี่ สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
เก่งมาก <laughs> แม่พาป้าลุงดูพุทราก่อน เดี๋ยวป้าลุงจะมาชิมนะเนี่ย ป้าลุงจะมาชิมพุทรานมสดนรินทร์นะเนี่ย
มันยังไม่สุก
โอเค มันยังไม่สุก เดี๋ยวมันสุกก่อนนะคะ ห่อยังบ่แล้วเลย เดี๋ยวจะห่ออีก
อันนี้มันไม่
โอ้ย อย่าไปเหยียบ ห่อไว้พี่น้องจ๋า ลูกใหญ่แล้วค่ะ
เออ อะไรตกเนี่ย
เดี๋ยวไปดูเบเบีย ดูเบเบียหาปลา ห่อฝรั่ง โอ้ย ทางนี้ยังไม่ได้มาห่อเลย พอห่อละ ทางนี้พอห่อแล้วพี่น้องจ๋า เนี่ย เหรียญ 5 เหรียญ 10 ห่อได้หมดเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวจะมาห่อ
นี่หนูหิว
หิวอะไรล่ะคะ ห่อได้หมดแล้วค่ะ อันนี้ห่อแล้ว อันนี้ก็จะห่อเนี่ย ทำความสะอาดซะก่อน ทำความสะอาดก่อน มือกะดำๆ ได้พี่น้องจ๋า เฮ็ดเวียกหมดมือ จะมาห่อ บางอันก็ห่อไป อ๋อ ต้นนี่หะนะ อันนี้ก็พอห่อแล้ว
โอ้ น้าแป้งทางพี้ น้าแป้งบ่มาห่อ
เอา มันยังบ่ฮอด หากก็ห่อฝั่งทางผู้แล้วละเบิดนี่ฮะ
ตลอด
ขึ้นมาแล้วก็ห่อโค้งมาหั้น เมื่อวานก็บ่ได้ห่อ ไปซื้อแม็กมา แม็กหมด ห่อทางนั้นหากก็ฮอดนี้ บัดนี้สิเริ่มต้นทางนี้บัดนี้ เริ่มต้นต้นนี้บัดนี้
แม่ผู้
นี่แหละ
อร่อยมาก พี่แม่หนูหิวน้ำ พี่แม่หนู
ไปกินน้ำเบเบีย น้ำเบเบียอยู่ไหน มานี่มาดูเบเบียหาปลา เดี๋ยวค่อยไปกิน เดี๋ยวจะพาห่อฝรั่งต่อนะเนี่ย ดูเบเบียหาปลาอาหารเย็นให้ก่อน จะได้กินหรือเปล่า ให้เบเบียหาอาหารเย็นให้ ตกปลาซะเจ้าของก็บ่เคยได้กินพี่น้องจ้า
พี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า
หาปลาซะ
สวัสดีจ้า
ไหน สวัสดีครับ อ่ะ ท่องวันหนึ่งวันอาทิตย์ก่อน
วันอาทิตย์ตุ๊ดตุ๊ด
ฮะ
จะเอา
เร็ว
หนึ่งวันอาทิตย์สีแดง สองวันจันทร์สีเหลือง สามวันอังคารสีชมพู สี่วันพุธสีเขียว ห้าวันพฤหัสบดีสีส้ม หกวันศุกร์สีฟ้า หกวันเสาร์สีม่วง
ปาก ฝากอะไรนะคะ <laughs> นี่ไง เบียร์เบียร์กำลังหาอาหารให้ สระเจ้าของเด้อ สระเจ้าของเด้อ ปลาเลี้ยงเด้อ ปลาเลี้ยงเด้อ
ธรรมชาติเด้อ ธรรมชาติ
ปลาเจ้าของค่ะบ่เคยได้กินจักเถื่อพี่น้องจ๋า
ดู
เดี๋ยวจะเอาให้ดู ปลาหลายหลาย ปลาหกแข็งเบิ่งผู้เป็นผู้
มันไหลมา
เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่
แม่นั่งลง นั่งลงแบบนี้ลินเนี่ย
อ๋อ นั่งลง นั่งลง ปลามันก็ตกใจ เบียร์เบียร์มอง มองจะได้หรือเปล่า เออ รอชมกันนะคะ อีกสักพักหนึ่ง
ดูมันลอยมาแล้ว
ถุงขนม
ถุงขนมหนู โอ้ย เล็มมาปากดาบ อันนี้เนี่ย
ไปห่อฝรั่งรอ เดี๋ยวปลาได้แล้วค่อยมาดู ไปเร็วๆ ให้เบียร์เบียร์ใส่ทิ้งไว้ก่อน แม่ห่อฝรั่งให้ป้าลุงดูก่อน
เออ อะไรตก ไอซีเนี่ย นั่งลง นั่งลง
นั่งลงทำไมอ่ะ
โดดแดดโดดเจ
ไป
ชื่อว่าขนมขนม
ได้ไปแล้วหนึ่งแต้มบ่ ว้าว ทำได้ด้วย
ว้าว
ว้าว ทำได้ด้วย ทำได้ด้วย ตัวขาวอ๋อยเลย ปลาอยู่สระเจ้าของก็กินยากพี่น้องจ้า
ว้าว ว้าว
ปลาอยู่สระมันบ่กินขี้กระเดือน
ปลาปริญญาเอก
อร่อย อร่อย
คนละพันธุ์นั่น
อะไร
อร่อย ได้บาดแผลอีกด้วย
ได้แล้วหนึ่งตัวนะคะ